มาดูกัน พื้นที่มันค่อนข้างที่จะแคบหน่อย มันจะลำบาก เริ่มพับแล้ว <laughs> มา โอ้ เพลาเดียวยกล้อด้วยนะครับ ดูดิ เพลาเดียวยกล้อด้วย มาดูกัน เขาไม่เบียดตรงนู้นนะ ถ้าเบียดตรงนู้นจะเข้าได้ เขาจะหักกันงั้นเอา อ๋อ มา เนี่ยพื้นที่จะแคบครับ ตรงนี้จะโดนเสาไฟฟ้าหน่อย ตรงนู้นเป็นมอไซค์
ไม่มี ไม่โดน ไม่เจอ
ไม่เจอ มา บอกว่าถอยมา ไม่น่า ตรงนี้ไม่น่าจะพ้นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ลองดูฮะ ตรงนั้นพับแล้ว ทางนู้นพับแล้ว พื้นที่ค่อนข้างแคบครับตรงเนี้ย มันก็เลยมันจำกัดนะ มันไม่เปิดกว้าง ถ้าเปิดกว้างๆมันจะเข้าง่ายหน่อย วันนี้มายกเวทนะครับ เวทตัวกด มาดูกัน มาวัดดู ดูข้างหลังหน่อย ข้างหลังก็ได้จะได้อยู่ ทางนู้นก็จะชนแล้วทางนู้นน่ะ พื้นที่แคบๆ อย่างนี้ต้อง skill การขับ ก็เอาล้อฟรีนิดนึงครับ ลื่น ลื่น โอ้ เป็นผมนี่โยกขี้แตกเลย เพราะรถผมไม่ได้ใหม่เนาะ หมุนยากพวงมาลัย เขารถใหม่หมุนง่าย อ่ะ โยกไป โยกไปครับ <laughs> เหนื่อยหน่อยอะ <laughs> แห้งพื้นที่แคบ <laughs> ไป โชคดีครับ นี่คันที่สองละ เดี๋ยวมารอดูแต่ละคันเป็นยังไงกัน เหลือหลายคันครับ เหลือหลายคัน เจ้าคุณปู่นี่ไม่ได้ดูแล้วครับ เพราะว่าไม่มีใครถ่ายให้ ทีนี้ก็มาดูก็มีไอ้โฟตอน แล้วก็ตัวคันขาวนี่ก็ทีนึงก็มีวิกเตอร์อยู่ข้างใน เดี๋ยวออกมา เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู ซ้ายมาอีก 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 ซ้ายเยอะๆเลย ซ้ายมาเลย ซ้ายมาเยอะ หักอีก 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 เยอะๆ ซ้ายมา ซ้ายมาอีก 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 พับมาเลย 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 ครับมาครับมาดันตามมา ไปเลย ยกหน้าหน่อยไหมยกหน้าหน่อยไหม ยกหน้าหน่อยยกหน้าหน่อยล้อฟรีแล้วล้อฟรีแล้ว มาซ้ายไปซ้ายไป มาตรงมาดันมาดันตรงมาตรงมา คืนคืนแล้วคืนได้แล้วคืนได้แล้วคืนแล้วคืนได้แล้ว คืนมาคืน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  คืนคืน มาคืนมาเลยคืนมาเลยคืนมาเลยคืนออกมาเลย ดันมาดันมา ยาวมายาวมาดันไปเลยดันไปเลยซ้ายว่างซ้ายว่างเยอะพับคืนเลยเอาหัวเบี่ยงคืนเบี่ยงหัวคืนได้แล้ว มา มายาวมาเลยยาวมาเลยยาวมาเลยได้ได้ได้ยาวมายาวมา ยาวมายาวมายาวไปยาวไปยาวไปอีกหน่อยพอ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  อ่ะถอยไป ถอยไปอีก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 พอ ผ่านไปอีกคัน เอาไปล้องนอกเลย ดูเจ้านี้กัน FM 1A 344นะครับ เดี๋ยวมาดู skill การถอยกัน อันนี้คนละชุดกันมันมีวอ จะมีวออยู่3คัน
หักมาพี่หักมา
นะมาดู skill การถอยของ344
มาก่อนมาก่อนเดี๋ยวโยกหน้าไป
<laughs> พี่กดไปกี่ต้นแล้วครับเนี่ย อ๋อ นี่จะรื้อออกแล้วใช่ไหม รื้อออกแล้วใช่ไหมหรือยังไม่รื้อ ยังเหลืออยู่
ยังเหลืออีก
อันนี้เข็มไม่เข้าหรือว่าไง อ๋อ
มาพี่มา
โอ้ถ้าจะยากครับท่านี้ถ้าจะยาก ท่านี้ถ้าจะยาก ท่านี้ถ้ายากไม่มีสิทธิ์ท่านี้ไม่มีสิทธิ์เลย ต้องเบี่ยงหัวมาทางนี้เยอะๆนะครับเบี่ยงหัวมาทางนี้เยอะๆเลนนี้เยอะๆมันถึงจะ ออกง่าย มา โยกใหม่โยกใหม่ ไปซะไกลเลย อันนี้น่าจะผ่านน่าจะผ่านท่านนี้ผ่านอยู่ บนเปล่าวะ ไม่น่าได้วะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โยกใหม่โยกใหม่ โยกใหม่โยกใหม่ไม่ได้เดินหน้าขวาไป หน้าขวาไป
ที่ออกง่ายมัน
ถ้าเข้าลายผิดคือชีวิตเปลี่ยนเลย <laughs> ถ้าเข้าลายผิดในชีวิตเปลี่ยนทันที <laughs> โยกเหนื่อยอ่ะถ้าเข้าลายผิดเนี่ยคือเตือนตายเลย มาฮะมา นานแล้วนะ <laughs> นานแล้วนะ นานแล้วนานแล้ว คืนเลยคืนเลย
มาเลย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 
มา ไปไปพับไปเลยพับไปเลยดันไปก่อนดันไปก่อนโอเคคืนคืนคืน มาคืนเลยคืนมาเลยคืนหมดเลย คืนหมดเลยคืนหมดเลย ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ไปอีกอีกให้หลังชนไปเลยไปเรื่อยๆอย่าไปอย่าไป อย่างนี้ผ่านครับ โยกเดินหน้าไปเลย อย่างนี้ผ่าน แต่ว่าเหนื่อยหน่อย